อยู่คนเดียวอย่างไรให้มีความสุข ความอยู่คนเดียวเป็นสภาพหนึ่งของชีวิตที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบ ไม่ว่าจะสมัครใจหรือไม่สมัครใจ สภาพนี้มักถูกมองด้วยสายตาแห่งความขาด ความเงียบ และความว่างเปล่า จนเกิดความกลัวว่า เมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ ชีวิตจะไร้ความหมาย แต่ในความเป็นจริง ความอยู่คนเดียวมิได้มีคุณสมบัติแห่งความทุกข์หรือความสุขติดตัวมา หากเป็นเพียงเวทีที่เปิดโอกาสให้ใจได้เผชิญกับตนเองโดยตรง เมื่อไม่มีถ้อยคำของผู้อื่นมานำ เมื่อไม่มีบทบาทที่ต้องแสดง ใจย่อมปรากฏตามสภาพที่แท้จริง ทั้งความสงบ ความฟุ้ง ความหวัง และความกลัว ล้วนเผยตัวออกมาอย่างตรงไปตรงมา ความอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ศัตรูของชีวิต เป็นบทเรียนที่ละเอียดลึกซึ้ง เป็นพื้นที่ที่ความจริงไม่ถูกปิดบังด้วยความคึกคักของโลกภายนอก ผู้ที่ไม่เคยอยู่คนเดียวอย่างแท้จริง มักไม่รู้จักตนเองอย่างแท้จริง เพราะยังอาศัยเสียงของผู้อื่นเป็นตัวกำหนดค่าให้ชีวิต การได้อยู่คนเดียวจึงเสมือนการหยุดยืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนทั้งความงามและความบกพร่องโดยไม่ปรุงแต่ง เมื่อยอมมองโดยไม่หลบเลี่ยง ความเข้าใจย่อมค่อยๆเกิดขึ้น และความสุขที่ไม่ต้องอาศัยใครรับรอง ก็เริ่มมีที่ตั้งในใจอย่างเงียบงัน
ความหมายของความอยู่คนเดียว ความอยู่คนเดียวเป็นสภาพที่ธรรมชาติจัดวางไว้ในเส้นทางชีวิตของทุกคน ไม่ว่าใครจะหลีกเลี่ยงเพียงใด ก็ไม่อาจพ้นจากช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับตนเองโดยลำพัง บางคนพบความอยู่คนเดียวท่ามกลางห้องที่เงียบสงบ บางคนพบความอยู่คนเดียวท่ามกลางผู้คนมากมาย เพราะแท้จริงแล้ว ความอยู่คนเดียวมิได้วัดจากจำนวนผู้ที่อยู่รอบกาย แต่วัดจากสภาพของใจที่ไม่พึ่งพา ไม่ยึดเกาะ และไม่หลบหนี ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เห็นว่า ความอยู่คนเดียวมิใช่ความผิดพลาดของชีวิต และมิใช่สัญญาณของความล้มเหลว หากเป็นช่วงเวลาที่ธรรมเปิดพื้นที่ให้ใจได้หยุดพัก จากบทบาท จากหน้าที่ และจากความคาดหวังที่โลกภายนอกหล่อหลอมไว้
เมื่อกล่าวถึงความอยู่คนเดียว หลายคนมักนึกถึงความเหงา ความอ้างว้าง และความขาดหายของการยอมรับ แต่แท้จริงแล้ว ความเหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่เคยมี หรือสิ่งที่อยากมี ความอยู่คนเดียวในตัวของมันเองไม่ได้สร้างความเหงา หากใจไม่ตีความว่าการไม่มีใครอยู่ใกล้คือการขาดคุณค่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้มาจากความอยู่คนเดียวโดยตรง แต่เกิดจากความคิดที่ยังแสวงหาการยืนยันจากภายนอก เมื่อมองเช่นนี้ ความอยู่คนเดียวจึงเป็นบททดสอบสำคัญว่า ใจยังต้องพึ่งพาการรับรองจากผู้อื่นมากเพียงใด และยังผูกความหมายของตนเองไว้กับสายตาของใครอยู่หรือไม่
ความอยู่คนเดียวเผยให้เห็นความจริงอีกประการหนึ่ง คือความไม่เที่ยงของความสัมพันธ์ทั้งปวง ผู้คนเข้ามาและจากไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครสามารถอยู่เคียงข้างตลอดเวลา แม้ความรัก ความผูกพัน และความใกล้ชิด ก็ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งความเปลี่ยนแปลง การได้อยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การถูกทอดทิ้ง แต่เป็นการได้เห็นสัจธรรมของชีวิตอย่างตรงไปตรงมา เมื่อไม่มีใครให้ยึด ใจย่อมเห็นว่าที่พึ่งแท้จริงไม่อาจอยู่ภายนอกได้ ความเข้าใจนี้มิได้ทำให้ชีวิตแห้งแล้ง ตรงกันข้าม กลับทำให้ใจอ่อนโยนต่อความสัมพันธ์มากขึ้น เพราะไม่คาดหวังเกินจริง และไม่แบกภาระให้ใครต้องเป็นทุกอย่างของชีวิต ในความเงียบของความอยู่คนเดียว ใจจะเริ่มได้ยินเสียงของตนเองอย่างชัดเจน ความคิดที่เคยถูกกลบด้วยการสนทนา อารมณ์ที่เคยถูกกลบด้วยกิจกรรม จะค่อยๆปรากฏขึ้น ความโกรธ ความกลัว ความหวัง และความกังวล ล้วนแสดงตัวโดยไม่ต้องเชื้อเชิญ นี่ไม่ใช่โทษของความอยู่คนเดียว แต่เป็นคุณ เพราะทำให้เห็นสิ่งที่เคยซ่อนอยู่ภายใต้ความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน เมื่อเห็นโดยไม่ผลักไส ใจจะเริ่มเรียนรู้ว่า อารมณ์ทั้งหลายเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ตัวตนที่ต้องปกป้องหรือขับไล่ ความเข้าใจนี้ค่อยๆ ลดแรงปะทะภายใน และเปิดพื้นที่ให้ความสงบเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแสวงหา
ความอยู่คนเดียวจึงเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเปลือยเปล่าจากเครื่องประดับทางสังคม ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีบทบาท ไม่มีคำชม ไม่มีคำตำหนิ เหลือเพียงความเป็นอยู่ตามธรรมชาติของใจ ในสภาพเช่นนี้ ความฟุ้งซ่านจะปรากฏ ความสงบก็จะปรากฏ ไม่มีสิ่งใดผิด ไม่มีสิ่งใดถูก เป็นเพียงการดำรงอยู่ของสภาวะตามเหตุปัจจัย การมองเห็นเช่นนี้ทำให้ใจไม่ต้องเร่งแก้ ไม่ต้องเร่งเปลี่ยน และไม่ต้องเร่งหนี ความอยู่คนเดียวจึงกลายเป็นพื้นที่แห่งความซื่อตรง ที่ชีวิตไม่ต้องแสดง ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใครรับรู้ เมื่อความหมายของความอยู่คนเดียวถูกมองด้วยความเข้าใจเช่นนี้ ใจจะค่อยๆคคลายความต่อต้านที่เคยมีอยู่ จากที่เคยมองเป็นภาระ กลับเห็นเป็นโอกาส จากที่เคยมองเป็นความขาด กลับเห็นเป็นความเรียบง่าย ความอยู่คนเดียวไม่อาจมอบความสุขหรือความทุกข์ให้ใครได้โดยตัวของมันเอง สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ คือท่าทีของใจที่เข้าไปสัมพันธ์กับสภาพนั้น หากใจยังดิ้นรน ความอยู่คนเดียวก็กลายเป็นทุกข์ หากใจยอมรับ ความอยู่คนเดียวก็กลายเป็นครูที่เงียบงัน และเป็นพื้นฐานสำคัญของความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไขใดมารองรับ
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเหงา เมื่อกล่าวถึงความอยู่คนเดียว สิ่งที่มักปรากฏขึ้นในใจของผู้คน คือภาพของความเหงา ความว่าง และความรู้สึกว่าตนถูกตัดขาดจากโลก ความเข้าใจเช่นนี้ฝังรากลึก จนหลายคนพยายามหลีกเลี่ยงความอยู่คนเดียว ด้วยการแสวงหาการพูดคุย การรวมกลุ่ม หรือการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง แต่แท้จริงแล้ว ความเหงาไม่ใช่ผลโดยตรงของการอยู่คนเดียว หากเป็นผลของการที่ใจ ยังคงผูกความหมายของคุณค่าไว้ กับการมีผู้อื่นอยู่ข้างกาย เมื่อใดที่ไม่มีใครมาทำหน้าที่ยืนยันความสำคัญ ใจจึงเกิดความสั่นคลอน และตีความสภาพนั้นเป็นความขาด ทั้งที่ในความเป็นจริง ไม่มีสิ่งใดถูกพรากไปจากชีวิตเลย ความเหงามักถูกเข้าใจเป็นศัตรูของความสุข แต่แท้จริงแล้ว ความเหงาเป็นเพียงสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นความคาดหวัง ที่ยังไม่ถูกเติมเต็ม ใจที่เคยชินกับการรับความสนใจ เมื่อขาดสิ่งนั้น ย่อมเกิดความรู้สึกไม่สมบูรณ์ ความรู้สึกนี้ไม่ได้บอกว่าชีวิตไร้ค่า แต่บอกว่าใจยังพึ่งพาสิ่งภายนอกมากเกินไป
เมื่อเห็นเช่นนี้ ความเหงาจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องผลักไส หรือกลบเกลื่อน หากเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นจุดที่ใจ ยังผูกพันกับการยอมรับจากผู้อื่นอย่างแน่นหนา การเข้าใจความเหงาในลักษณะนี้ทำให้ใจไม่ต้องรีบหนี และต้องไม่เร่งเติมเต็มด้วยวิธีที่อาจยิ่งทำให้ห่างไกลจากความสงบ
หลายครั้งผู้คนอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์มากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างลึกซึ้ง นี่แสดงให้เห็นว่า ความเหงาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนรอบตัว หากขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์ระหว่างใจกับตนเอง ใจที่ไม่อาจอยู่กับตนได้อย่างสงบ ต่อให้มีผู้คนรายล้อมเพียงใด ก็ยังคงรู้สึกว่างเปล่า ในทางตรงกันข้าม ใจที่เข้าใจตนเอง ต่อให้อยู่เพียงลำพัง ก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกขาด ความเข้าใจเช่นนี้ ค่อยๆเปิดมุมมองใหม่ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การอยู่คนเดียว แต่อยู่ที่ความไม่คุ้นเคยในการเผชิญกับตนเอง โดยไม่อาศัยสิ่งเบี่ยงเบน ความเข้าใจผิดอีกประการหนึ่งคือ การมองว่าความอยู่คนเดียวเป็นสัญญาณของความล้มเหลวในชีวิต ราวกับว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จต้องมีผู้คนรายล้อม ต้องมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ตลอดเวลา ความคิดเช่นนี้สร้างภาระให้ใจอย่างเงียบงัน ทำให้การอยู่คนเดียวถูกตีความเป็นความบกพร่อง ทั้งที่แท้จริงแล้ว ชีวิตแต่ละช่วงมีจังหวะของมันเอง บางช่วงเหมาะแก่การแบ่งปัน บางช่วงเหมาะแก่การสงบและทบทวน การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การตกต่ำ แต่เป็นการเปลี่ยนจังหวะของชีวิต ให้สอดคล้องกับเหตุปัจจัยที่กำลังดำเนินอยู่
เมื่อใจเริ่มเห็นว่าความเหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่ง มิใช่ตัวตน และมิใช่คำตัดสินคุณค่าของชีวิต ความรุนแรงของความรู้สึกนั้นจะค่อยๆลดลง จากที่เคยถูกมองเป็นศัตรู กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองอย่างเป็นกลาง ความเหงาเกิดขึ้นได้ ก็ดับไปได้ ไม่ต่างจากอารมณ์อื่น เมื่อไม่เติมความหมายเกินจริง ใจก็ต้องไม่แบกรับน้ำหนักของความรู้สึกนั้นมากเกินไป ความอยู่คนเดียวจึงเริ่มเปลี่ยนจากพื้นที่แห่งความหวาดกลัว มาเป็นพื้นที่แห่งการสังเกตอย่างสงบ เมื่อความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเหงาค่อยๆคลี่คลาย ใจจะเริ่มมีพื้นที่ว่างมากขึ้น ไม่ใช่ว่างจากผู้คน แต่เป็นว่างจากการตัดสินและการเปรียบเทียบ ความอยู่คนเดียวในลักษณะนี้ไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่เป็นความเรียบง่ายที่ไม่ต้องแข่งขันกับภาพชีวิตของใคร ไม่ต้องเร่งพิสูจน์ว่าตนเองควรมีหรือควรเป็นอย่างไร ใจจึงเริ่มตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันอย่างอ่อนโยน และเปิดทางให้ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไขภายนอก ค่อยๆมีที่ตั้งในชีวิต
ความเงียบที่เผยความจริงของใจ เมื่อความอยู่คนเดียวไม่ถูกมองเป็นศัตรู ความเงียบที่มากับสภาพนั้น ก็เริ่มถูกมองด้วยสายตาที่ต่างออกไป ความเงียบมิใช่ความว่างเปล่าที่น่าหวาดกลัว แต่เป็นสภาพที่เสียงของโลกภายนอกลดระดับลง จนเสียงภายในเริ่มปรากฏอย่างชัดเจน สิ่งที่เคยถูกกลบด้วยการสนทนา การเคลื่อนไหว และความเร่งรีบ จะค่อยๆเผยตัวออกมา ความคิดที่วนเวียน ความทรงจำที่ค้างคา และความรู้สึกที่ไม่เคยได้รับการรับฟัง ล้วนปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องเชื้อเชิญ ความเงียบจึงไม่ใช่ผู้รุกราน แต่เป็นพื้นที่ที่ทำให้ใจได้เผชิญกับความจริงของตนเองอย่างตรงไปตรงมา ในความเงียบ ใจมักแสดงพฤติกรรมที่คุ้นเคยออกมาอย่างชัดเจน บางครั้งใจพยายามสร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเพื่อหนีความว่าง บางครั้งใจดึงอดีตขึ้นมาพิจารณา บางครั้งใจก็วิ่งไปหาความคาดหวังในอนาคต การเคลื่อนไหวเหล่านี้มิได้เป็นความผิด แต่เป็นธรรมชาติของใจที่เคยชินกับการไม่อยู่นิ่ง เมื่อไม่มีสิ่งเร้าให้เกาะเกี่ยว ใจจึงดิ้นรนเพื่อหาที่ตั้งใหม่ การเห็นการดิ้นรนนี้อย่างไม่ตัดสิน ทำให้เข้าใจว่า ความฟุ้งซ่านไม่ได้เกิดจากความเงียบ แต่เกิดจากความเคยชินของใจที่ยังไม่คุ้นกับตนเอง
ความเงียบยังเผยให้เห็นความเปราะบางที่มักถูกซ่อนไว้ ใต้ความมั่นใจ ใต้บทบาท และใต้ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น เมื่ออยู่คนเดียว ไม่มีใครให้แสดง ไม่มีใครให้ปกป้องภาพลักษณ์ ความกลัว ความไม่แน่ใจ และความไม่มั่นคงจึงปรากฏขึ้นอย่างซื่อตรง สภาพเช่นนี้อาจทำให้ใจรู้สึกไม่สบาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสอันลึกซึ้งในการเห็นว่าความเปราะบางมิใช่ความอ่อนแอ หากเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การยอมรับความเปราะบางนี้โดยไม่ปฏิเสธ ทำให้ใจคลายความตึงเครียดที่เคยแบกไว้อย่างไม่รู้ตัว ในความเงียบ ใจจะเริ่มเห็นจังหวะของอารมณ์อย่างชัดเจน ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และเปลี่ยนไป ความรู้สึกหนึ่งผุดขึ้น สัมผัสอยู่ชั่วคราว แล้วเลือนหาย หากไม่มีการเติมความหมาย ความเงียบทำหน้าที่เสมือนพื้นหลังที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เด่นชัด
เมื่อเห็นบ่อยเข้า ใจจะค่อยๆเข้าใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน ล้วนเป็นกระแส มิใช่ตัวตนที่ต้องยึดถือ ความเข้าใจนี้ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการเห็นซ้ำๆ ในพื้นที่ที่ไม่มีสิ่งเร้ามารบกวน
ความเงียบยังทำให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างใจและความคิดอย่างละเอียด เมื่อไม่มีการพูดคุยกับผู้อื่น ใจจะเริ่มสนทนากับตนเองอย่างต่อเนื่อง เสียงภายในบางครั้งอ่อนโยน บางครั้งรุนแรง การได้ยินเสียงนี้อย่างชัดเจนทำให้เห็นรูปแบบที่ใจใช้ปฏิบัติต่อตนเอง บางรูปแบบเต็มไปด้วยการตำหนิ บางรูปแบบเต็มไปด้วยความคาดหวัง การเห็นโดยไม่เข้าไปต่อว่า หรือไม่เข้าไปแก้ไขในทันที ทำให้ใจเริ่มเรียนรู้ที่จะวางระยะห่างจากเสียงเหล่านั้น และไม่หลงเชื่อทุกถ้อยคำที่ปรากฏขึ้น เมื่อความเงียบไม่ถูกต่อต้าน ใจจะค่อยๆผ่อนคลายจากการต้องตอบสนองตลอดเวลา ความจำเป็นที่จะต้องแสดงความเห็น ต้องโต้ตอบ หรือต้องรักษาบทบาทจะลดลง เหลือเพียงการรับรู้ตามธรรมชาติของสภาวะที่เกิดขึ้น ความอยู่คนเดียวในลักษณะนี้จึงไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่เป็นการพักจากโลกที่เร่งรัด เป็นช่วงเวลาที่ใจได้กลับสู่จังหวะที่เรียบง่ายและซื่อตรงต่อความเป็นจริง ความเงียบที่มากับความอยู่คนเดียว จึงมิได้พรากสิ่งใดไปจากชีวิต หากแต่ค่อยๆเปิดเผยสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่ไม่เคยถูกมองเห็น เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับความเงียบ ความกลัวที่เคยมีจะลดลง และความเข้าใจในธรรมชาติของใจจะค่อยๆงอกงามขึ้นอย่างเงียบงัน
การเผชิญหน้ากับตนเองโดยไม่หลบหนี เมื่อความเงียบเริ่มเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน ความอยู่คนเดียวก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ใจต้องเผชิญหน้ากับตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเผชิญหน้านี้มิใช่การต่อสู้ และมิใช่การเอาชนะ หากเป็นการยืนอยู่ต่อหน้าความจริงของชีวิตโดยไม่หันหลังหนี สิ่งที่ปรากฏขึ้นอาจไม่สวยงามเสมอไป ทั้งความเสียใจ ความค้างคา ความผิดพลาดในอดีต และความไม่สมหวัง ล้วนผุดขึ้นมาในห้วงของความอยู่คนเดียว การได้เห็นสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาทำให้เข้าใจว่าใจแบกสิ่งเหล่านี้ไว้เงียบๆมาเนิ่นนาน เพียงแต่ในวันที่โลกเงียบลง สิ่งที่แบกอยู่จึงส่งเสียงดังขึ้น
หลายคนเข้าใจผิดว่าการอยู่กับตนเองหมายถึงการคิดทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แท้จริงแล้ว การเผชิญหน้ากับตนเองไม่ได้หมายถึงการขุดคุ้ยหรือการตัดสิน หากเป็นการยอมให้สิ่งที่ค้างคาปรากฏขึ้นตามธรรมชาติ ความทรงจำที่เคยถูกผลักไว้เบื้องหลัง มักกลับมาในช่วงที่ใจไม่มีสิ่งอื่นให้เกาะเกี่ยว การพยายามปิดกั้นหรือเร่งลบเลือน กลับยิ่งทำให้สิ่งนั้นมีพลังมากขึ้น การอยู่กับมันโดยไม่เพิ่มเรื่องราว ไม่กล่าวโทษ และไม่แก้ตัว ทำให้ใจค่อยๆเรียนรู้ว่า สิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นเพียงร่องรอยของเหตุปัจจัย มิใช่ตัวตนที่ต้องรับโทษตลอดไป
ความอยู่คนเดียวทำให้เห็นรูปแบบการหลบหนีที่ใจใช้มาอย่างยาวนาน บางครั้งเป็นการทำงานอย่างไม่หยุด บางครั้งเป็นการแสวงหาความบันเทิง บางครั้งเป็นการยึดติดกับความสัมพันธ์ การหลบหนีเหล่านี้มิได้ผิด แต่สะท้อนให้เห็นว่าใจยังไม่พร้อมจะอยู่กับตนเองอย่างตรงไปตรงมา เมื่อไม่มีช่องทางให้หลบ ความจริงจึงปรากฏ การเห็นรูปแบบเหล่านี้อย่างไม่ตำหนิทำให้ใจเริ่มเข้าใจตนเองมากขึ้น และลดความแข็งกระด้างที่เคยมีต่อตัวเอง ในการเผชิญหน้ากับตนเอง ใจจะเริ่มเห็นความไม่สมบูรณ์อย่างชัดเจน ความไม่สมบูรณ์นี้ไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว แต่เป็นธรรมชาติของชีวิตที่ยังดำเนินอยู่ ไม่มีใครสมบูรณ์ ไม่มีใครไร้รอยแผล การยอมรับความไม่สมบูรณ์โดยไม่ปกปิดทำให้ใจคลายความพยายามที่จะต้องเป็นอย่างที่คิดว่าควรจะเป็น ความผ่อนคลายนี้เองที่ค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ความเมตตาต่อตนเองเกิดขึ้นอย่างเงียบงัน
ความอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การปลีกตัวออกจากโลก แต่เป็นการหันกลับมามองโลกภายในด้วยความซื่อตรง เมื่อใจหยุดหลบหนี ความกลัวที่เคยตามหลอกหลอนจะเริ่มอ่อนแรงลง เพราะสิ่งที่น่ากลัวมักไม่ใช่ความจริง แต่เป็นการหลีกเลี่ยงความจริง การยืนอยู่กับสิ่งที่ปรากฏโดยไม่สร้างศัตรูทำให้ใจเริ่มมั่นคงขึ้น และไม่หวั่นไหวต่อสภาพแวดล้อมภายนอกเท่าเดิม เมื่อการเผชิญหน้ากับตนเองดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มเห็นความเป็นกลางของสภาวะต่างๆ สิ่งที่เคยถูกตีตราว่าดีหรือเลว ค่อยๆถูกมองเป็นเพียงผลของเหตุปัจจัย
ความเข้าใจเช่นนี้ ลดภาระที่ใจเคยแบกจากการตัดสินตนเองอย่างรุนแรง ความอยู่คนเดียวในลักษณะนี้จึงไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่เป็นกระบวนการคืนความเป็นธรรมให้แก่ใจ และเป็นรากฐานสำคัญของความสงบที่ต้องอาศัยการยืนยันจากภายนอก
ความอยู่คนเดียวที่ไม่เป็นทุกข์ เมื่อผ่านการเผชิญหน้ากับตนเองมาอย่างตรงไปตรงมา ความอยู่คนเดียวจะเริ่มเปลี่ยนสภาพจากพื้นที่ที่เคยกดดัน มาเป็นพื้นที่ที่ใจสามารถพักพิงได้โดยไม่รู้สึกผิด ความเปลี่ยนแปลงนี้มิได้เกิดจากการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น แต่เกิดจากการที่ใจหยุดต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อต้องดิ้นรนหนีความจริง ความหนักอึ้งที่เคยแฝงอยู่ในการอยู่คนเดียวก็เริ่มคลายตัว ความอยู่คนเดียวจึงไม่ถูกมองเป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนอีกต่อไป แต่เป็นช่วงเวลาที่ใจได้กลับคืนสู่ความเรียบง่ายของชีวิต ในสภาพนี้ใจจะเริ่มสัมผัสความสงบที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไข ความสงบที่ไม่ขึ้นกับการมีหรือไม่มีใครอยู่ใกล้ ความสงบที่ไม่ต้องรอให้สิ่งใดสมบูรณ์ก่อนจึงจะเกิด ความสงบเช่นนี้มิได้หวือหวาและไม่สร้างความตื่นเต้น แต่มีความมั่นคงและต่อเนื่อง ความอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว หากเป็นความเต็มที่ไม่ต้องอธิบาย เต็มด้วยการรับรู้ เต็มด้วยการยอมรับ และเต็มด้วยความไม่ต้องการเพิ่มเติม
เมื่อใจคุ้นเคยกับความอยู่คนเดียว ความอยากให้ชีวิตเป็นอย่างอื่นจะลดลง ไม่ใช่เพราะหมดหวัง แต่เพราะเข้าใจว่าชีวิตในแต่ละขณะมีครบถ้วนในตัวของมันเอง ความคิดที่จะเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่นจะอ่อนแรงลง เพราะไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตของใครมาเป็นเครื่องวัดคุณค่า ความอยู่คนเดียวในลักษณะนี้จึงไม่ตัดขาดจากโลก แต่ทำให้การอยู่ร่วมกับโลกเป็นไปอย่างเบาสบาย ไม่คาดหวัง ไม่เรียกร้อง และไม่แบกภาระให้ใครต้องทำหน้าที่เติมเต็มชีวิต ใจที่อยู่คนเดียวอย่างไม่เป็นทุกข์ จะเริ่มเห็นความงามของความธรรมดา เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่โดยต้องไม่มีเรื่องราวพิเศษ การตื่นขึ้นมา การเคลื่อนไหว การหยุดพัก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นอยู่ที่ไม่ต้องเร่งให้แตกต่าง ความอยู่คนเดียวจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ใจได้ซึมซับความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ว่าชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ แต่มีไว้เพื่อรับรู้ความเปลี่ยนแปลงอย่างอ่อนโยน
เมื่อไม่กลัวความอยู่คนเดียว ใจจะไม่กลัวการจากลา ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง และไม่กลัวความสูญเสียเท่าเดิม เพราะเห็นแล้วว่า ความมั่นคงไม่ได้ตั้งอยู่ที่จำนวนผู้คน แต่อยู่ที่ความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ความเข้าใจนี้ทำให้ใจตั้งมั่นอยู่ได้ แม้ในวันที่เงียบที่สุด และไม่หลงระเริงในวันที่ครึกครื้นที่สุด ความอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่จุดต่ำของชีวิต แต่เป็นฐานที่ทำให้ชีวิตทั้งมวลตั้งอยู่ได้อย่างสมดุล ในที่สุด ความอยู่คนเดียวจะไม่ถูกเรียกว่าความอยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะใจไม่ได้แบ่งแยกตนเองออกจากชีวิต ไม่มีความรู้สึกว่าขาดหรือเกิน มีเพียงการดำรงอยู่ตามเหตุปัจจัยอย่างสงบ สภาพเช่นนี้ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดง และไม่ต้องยืนยันกับใคร เป็นความนิ่งที่ไม่แข็ง เป็นความสงบที่ไม่ปิดกั้น และเป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยถ้อยคำใดมาอธิบาย